นี่ครับน้องบัส มอเตอร์นะครับ นี่ก็ชุดแปลงไฟ นี่สายนี่ก็เสียบกับไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ นี่ control ได้ครับนี่ เลยนะ เอาแค่ไหนก็เอา นี่ นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ พี่จะปิดฝาตัวนี้ไว้นะเนี่ยฝาตัวนี้ไว้นี่นะ พี่เจาะรูไว้2รูตรงนี้ พอไปถึงตัวเองก็เอา น็อตไปยึดกับเหล็ก โครงนะเนี่ยถอดฝาตัวนี้ออกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใส่น็อตไปให้เนี่ย4ตัวแบบนี้ นี่ นะ พอไปถึง บัสก็ถอดน็อตออกทั้ง4ตัว นะครับ เนี่ยถอดน็อต4ตัวนี้ออกนะ แล้วก็ ยกฝานี้ออกแล้วก็ไปหาสกรูอะไรก็ได้เนี่ย ที่อยู่บ้านบัสเนี่ยก็ยึดกับโครง เครื่องร่อนเลยนะครับจะติดตั้งตรงไหนก็ให้เหมาะสมนะอันนี้ก็ไปติดกับโครงที่ เตรียมไว้อันนี้ก็ติดตั้งตรง โครงที่เตรียมไว้นะครับ แค่นี้นะครับผม มอเตอร์หมุน โอเคเรียบร้อย